สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่าชีวิตกำลังเจอทางตัน หรือกำลังมองหาความหวังใหม่ๆอยู่บ้างไหมคะ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มีห้าราศีที่ดวงชะตาพุ่งแรงมากๆ เรียกได้ว่าโชคดีทวีคูณเลยทีเดียว ถ้าอยากรู้ว่ามีราศีไหนบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ราศีแรกได้แก่ชาวราศีพฤษภ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภเตรียมตัวรับทรัพย์แบบจัดเต็ม ช่วงนี้ดวงการเงินของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝัน ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ขยายกิจการให้เติบโตยิ่งขึ้นไปอีก แถมยังมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่จะนำพาโอกาสดีๆมาให้คุณอีกด้วย ราศีที่สองได้แก่ชาวราศีกรกฎ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ชาวกรกฎเตรียมเฮ ช่วงนี้ดวงของคุณมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักเป็นพิเศษ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่ก็ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างหวานชื่น นอกจากนี้ดวงการงานของคุณก็ยังโดดเด่นไม่แพ้กัน มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ และได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ท้าทายความสามารถของคุณ ราศีที่สามได้แก่ชาวราศีกัน ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกันเตรียมตัวรับความสำเร็จ ช่วงนี้ดวงของคุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องการงานเป็นพิเศษ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ ก็มีโอกาสได้งานที่ถูกใจ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ก็มีโอกาสได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นอกจากนี้ ดวงการเงินของคุณก็ยังดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสได้รับเงินพิเศษ หรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน ราศีที่สี่ได้แก่ชาวราศีพิจิก ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวพิจิกเตรียมตัวรับโชคใหญ่ ช่วงนี้ดวงของคุณจะมีความโชคดีในเรื่องโชคลาภเป็นพิเศษ มีโอกาสได้รับเงินก้อนโต หรือได้รับรางวัลจากการเสี่ยงโชค นอกจากนี้ ดวงความรักของคุณก็ยังหวานชื่นเป็นพิเศษ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ ส่วนคนมีคู่ก็จะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ราศีที่ห้าได้แก่ชาวราศีกุม ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมเตรียมตัวรับความปัง ช่วงนี้ดวงของคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องการงานเป็นพิเศษ มีโอกาสได้รับความสำเร็จจากโปรเจกต์ที่ทำอยู่ หรือได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาความก้าวหน้ามาให้คุณ นอกจากนี้ ดวงการเงินของคุณก็ยังดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสได้รับเงินพิเศษ หรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน คำแนะนำเพิ่มเติมให้แก่ชาวห้าราศีที่ดวงดีเสี่ยงโชคดีสุดๆในช่วงนี้ การทำบุญทำทานจะช่วยเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นไปอีก การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงจะช่วยให้คุณมีพลังในการกระทำสิ่งต่างๆ การคิดบวกจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเลขเสริมดวง เพื่อจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ คลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ฟัง สวัสดีค่ะ